สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม วันนี้ข่าวแรกครับเรามากันที่เรื่องราวของอาร์เนส สล็อตว่าที่นายใหญ่แห่งถิ่นแอนฟิลด์เรากันก่อน หลังตอนนี้ครับเป็นที่ยืนยันแล้วว่าตัวเขาจะได้เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนแล้ว ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็มีเหล่าตำนานและก็เหล่ากูรูเอามาให้ทัศนะกันมากมายครับกับการเข้ามาของกุนซือชาวดัชในถิ่นแอนฟิลด์ของเราครั้งนี้ และล่าสุดครับคาร์ล โรบินสันอดีตโค้ชทีมเยาวชนของทีมหงแดงก็ได้ออกมาแสดงความเห็นบ้างโดยที่กล่าวอย่างมั่นใจนะครับว่าอาร์เนส สล็อตจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องของทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับเมื่อดูจากผลงานที่ผ่านมาของกุนซือรายนี้โดยคาร์ล โรบินสันนะครับได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่รู้สึกกังวลนะว่าเขาจะเข้ามาแล้วทำผลงานได้ไม่ดีหรือว่าแบบไหนกัน ในฐานะที่ผมเป็นแฟนบอลของทีม ผมเชื่อในการตัดสินใจของสโมสร และอยากจะให้เวลากุนซือคนใหม่ของเราที่ทำผลงานเสียก่อน ผมมีความเชื่อว่าอาร์เนส สล็อตจะประสบความสำเร็จกับทีม และก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นด้วย ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้มีแต่ทีมแข็งแกร่ง โดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อาจจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ แต่ผมก็เชื่อว่าเราไม่ได้อยู่ห่างไกลจากพวกเขามากสักเท่าไหร่อาร์เซนอลก็มีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ และก็มีลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละว่าเราไม่ได้อยู่ไกลจากทั้งสองทีมที่ผมบอกไปเลย ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าอาร์เนส สล็อตจะได้ขุมกำลังต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่มีแต่นักเตะที่ดีเกือบยกทีม ดาวรุ่งหลายๆคนก็กำลังโชว์ผลงานได้ดี และกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นคนสำคัญของทีมด้วย อีกด้านทีมของเราเนี่ยก็ยังมีพวกนักเตะประสบการณ์หลายต่อหลายคน โดยเฉพาะสองนักเตะคนสำคัญก็คือเวอร์กิล ฟานไดค์และก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งผมก็หวังว่าทั้งคู่จะอยู่กับเราต่อไป เรามาที่ข่าวต่อไปครับกับเรื่องของเวอร์กิล ฟานไดค์ยอดกองหลังและก็กัปตันของเรากันบ้าง กับความเห็นล่าสุดของแวงซองกองปานีอดีตยอดกองหลังของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งล่าสุดตัวเขาได้ออกมากล่าวยกย่องผลงานและก็ความสามารถของเวอร์กิล ฟานไดค์ว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ยอดเยี่ยม และตัวเขานั้นก็อยากจะมีโอกาสที่จะจับคู่กับยอดปราการหลังชาวดัชของเราคนนี้สักครั้งหนึ่งครับแต่ก็น่าเสียดายที่โอกาสนั้นคงจะไม่เกิดขึ้นแล้ว โดยแวงซองกองปานีนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมอยากจะลงเล่นกับเขามากๆเลยนะ หากเราได้จับคู่กันสักครั้งคงจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยล่ะ น่าเสียดายที่ตอนนี้ผมแก่เกินไปที่จะวิ่งช่วยเขา แต่ตอนผมยังหนุ่มผมคิดว่าผมสามารถช่วยเขาได้เยอะมากเลยล่ะ เขาเป็นนักเตะที่มีความเข้าใจเกมสูงมาก และก็นำออกมาใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆด้วย กับการ support เพื่อนร่วมทีม เขามีความสง่างามและก็มีความเป็นผู้นำ ซึ่งผมคิดว่าเขาแทบจะไม่มีจุดอ่อนเลยนะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวแบบเต็มเปี่ยมด้วย เขาครบเครื่องจริงๆ ซึ่งเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นกองหลังที่หาจุดอ่อนได้ยากมาก ซึ่งนี่แหละคือคุณสมบัติของยอดกองหลังตัวจริง และลิเวอร์พูลก็โชคดีมากที่มีเขาอยู่ในทีมด้วย ทั้งนี้ก่อนจะไปฟังข่าวต่อไปนะครับ ทางผมและก็ทีมงานก็ขอความกรุณาจากทุกคนที่เผลอกดเข้ามาฟังข่าวในช่องเล็กๆช่องนี้ กดติดตามและก็กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ใครยังไม่กดก็ไม่เป็นไร ฟังไปก่อนแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจก็ได้ครับมากันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับกับความเห็นของมาร์ค โรเรนสันอดีตนักเตะของทีมที่ได้ออกมาให้คำแนะนำสโมสรเกี่ยวกับการดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะกับตำแหน่งตัวรุกที่ทีมเหมือนจะมีปัญหาในซีซั่นนี้ครับและเมื่อผ่านโปรแกรมสองในสามของซีซั่นนี้มาแล้วทีมก็มีปัญหาในการจบสกอร์อย่างมากถึงแม้จะสร้างโอกาสได้มากมายแค่ไหนก็ตามครับทั้งนี้อดีตนักเตะของเราอย่างมาร์ค โรเรนสันนะครับก็ได้มองว่าสองนักเตะตัวเก่งของคริสตัลพาเลสอย่างไมเคิลโอลิเซ่และก็เอริเบชิเอเซ่ลิเวอร์พูลยุคใหม่ที่นำโดยอาร์เน่ สล็อตเนี่ยควรจะพิจารณาทั้งคู่อย่างเร่งด่วนเลยครับด้วยกับความเห็นนี้ครับมาร์ค ลอเรนสันได้ระบุผ่านทาง บี บี ซี ว่านี่ผมไม่ได้พูดมั่วๆหรือว่าติดตลกอะไรเลยนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลควรจะรีบไปดึงตัวไมเคิลโอลิเซ่และก็เอริเบชิเอเซ่สองตัวรุกของคริสตัลพาเลสมาร่วมทีมโดยด่วนโดยเฉพาะกับในรายของไมเคิลโอลิเซ่ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขาโดยเฉพาะกับการไปกับลูกบอลที่ยอดเยี่ยมบวกกับการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของเขาในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ต่อเนื่องด้วยเกมกับวูฟแฮมตันที่ผ่านมาผมยังเชื่อว่าไมเคิลโอลิเซ่นะยังสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากกว่านี้อีกเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และหากว่าลิเวอร์พูลลองติดต่อเข้าไปหาเขาโดยตรงผมเชื่อว่าเราจะมีโอกาสได้ตัวเขามาร่วมทีมอย่างแน่นอน ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับความเห็นจากอีกหนึ่งอดีตตำนานนักเตะของทีมหงแดงเราอย่างแยนโมบี้กันบ้างที่ล่าสุดตัวเขาได้ออกมาให้ความเห็นว่าลิเวอร์พูลควรจะทำการผ่าตัดแดนกลางด้วยนักเตะหน้าใหม่อีกสักหนึ่งหรือว่าสองคนในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ครับถึงแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ก่อนทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงในแผงแดนกลางไปรอบหนึ่งแล้วซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะยกแผงแถมนักเตะหน้าใหม่ที่เข้ามารอบนั้นก็มีทั้งวาตารุเอนโด โดมินิกโซบอสไลแรนกราเฟนเบิร์ก และก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ซึ่งแต่ละตัวก็ยอดเยี่ยมทั้งนั้นแต่ทั้งนี้ครับตัวเยนโมบี้ก็ยังมองว่ากลุ่มนักเตะเหล่านี้และก็รวมกับที่มีอยู่ในทีมก็ยังไม่ดีพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลไล่ล่าแชมป์ได้ตลอดรอดฝั่งดังนั้นตัวเขาจึงหวังว่าสโมสรจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้อีกครั้งครับโดยเยนโมบี้นะครับได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งแผงแดนกลางของเราถือว่ามีความสำคัญมากในการพาทีมประสบความสำเร็จตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาดังนั้นหากว่าสโมสรอยากจะทำให้เรื่องนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งก็ต้องมองปัญหาตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดเพราะมันเป็นเหมือนตัวตัดสินคุณภาพของทีมเลยก็ว่าได้เราต้องก้าวข้ามกลุ่มนักเตะตรงนี้ไปให้ได้อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะจุดหมายปลายทางทุกทีมก็อยากจะไปให้ถึงแชมป์ลีกนั่นแหละความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมาเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับฟอร์มการเล่นในปัจจุบันคุณก็จะเห็นว่ามันมีช่องว่างที่ห่างกันอยู่พอสมควรโดยเฉพาะการสู้กันที่แดนกลางสนามซึ่งฟุตบอลยุคปัจจุบันถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจต้องกลับมาสร้างแดนกลางของเราใหม่อีกครั้งเพื่อให้มันตอบโจทย์กับการไล่ล่าความสำเร็จของเราและที่สำคัญก็เพื่อกุนซือใหม่ของทีมด้วย มาต่อกันที่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนของสโมสรกันนะครับเดี๋ยวในเดือนที่ผ่านมาครับลุยส์ ดิอาซปีกชาวโคลัมเบียของเราก็คว้ารางวัลนี้ไปครองได้สำเร็จ หลังเจ้าตัวมีผลงานที่ถือว่าคงเส้นคงวาและก็ช่วยทีมได้อย่างมาก กับการลงสนามไปถึง แปด เกมนะครับตลอดเดือนที่ผ่านมา แถมก็ยังมีประตูสำคัญในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยครับทั้งนี้หลังเจ้าตัวได้รับรางวัลดังกล่าวนะครับก็ได้กล่าวขอบคุณเหล่าแฟนบอลหงส์แดงเอาไว้ว่า ขอบคุณสำหรับการ support จากทุกคน ผมพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มีเพื่อทีมมาก่อนเสมอ การได้เห็นแฟนๆร้องเพลงเป็นชื่อของผมมันก็ช่างซาบซึ้งและก็ไพเราะมากๆ สิ่งดีๆเหล่านี้จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป ผมมีความสุขมากกับลิเวอร์พูลและก็อยากจะขอบคุณพวกเขามากจริงๆสำหรับทุกสิ่งที่พวกเขามอบให้กับผม นอกจากนี้ผมก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยทีมของเราเล่นได้ดี และก็อยู่ในแนวทางที่ควรจะเป็น ผมพยายามทุ่มเทให้กับทีมเต็มที่มาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาส การแอสซิสต์หรือว่าการยิงประตูช่วยทีมก็ตาม ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดต่อไป และจะโฟกัสเรื่องของทีมมาก่อนตัวเองด้วย ข่าวต่อมาครับมากันที่รายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวดังด้านตลาดซื้อขายกันบ้างโดยล่าสุดครับโรมาโนได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลยุคใหม่ของเราน่าจะตะลุยเข้าสู่ตลาดรอบซัมเมอร์ที่วุ่นวายนี้ กับการตามหานักเตะเข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับ ซึ่งอาจจะมีอย่างน้อย สองถึงสาม คนที่ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมขยับเข้าหาแล้ว โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลังตัวกลางครับหรือว่าตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่จะต้องมีเข้ามาแน่ๆหนึ่งคนหลังจากเจอมาติปจะต้องอำลาทีมไปแล้วหลังเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญานั่นเองครับ รายงานต่อมาครับจากทางทีมทอล์กสื่ออังกฤษกันบ้างที่ล่าสุดได้ออกมาระบุว่าช่วงซัมเมอร์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่างในถิ่นแอนฟิลด์ของเราหลังจากเจอร์เก้นคล็อปเตรียมลงจากตำแหน่งกุนซือ โดยล่าสุดครับสื่ออังกฤษเจ้านี้ได้ออกมาจุดกระแสว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูผลงานของโมฮัมเหม็ดอามูรากองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีชาวแอลจีเรียของสโมสรอูนิยงแซงชิวลัวในจูบิลาลีกของเบลเยียมที่ทำไปถึงยี่สิบสามประตูกับอีกเจ็ดแอสซิสต์จากการลงสนามไปสี่สิบห้าเกมทุกรายการในซีซั่นนี้โดยกับกองหน้ารายนี้นะครับถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์อย่างมากเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีข่าวหลุดออกมาแม้แต่ครั้งเดียวกับสโมสรแต่ว่ากันว่ากองหน้ารายนี้ครับก็ค่อนข้างเป็นที่ถูกใจของอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่คนใหม่ของเราด้วยเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีคู่แข่งอย่างสเปอร์เวสต์แฮมและก็วูฟแฮมตันเป็นสามสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่ก็ต้องการกองหน้ารายนี้ไปร่วมทีมเช่นกัน